สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หลายคนถามเข้ามาเยอะเลยนะคะว่า เป็นวิทยากรยากไหม แล้วทำยังไงถึงได้มาเป็นวิทยากรแบบทุกวันนี้ ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ตอบคำถามทุกคนเลยค่ะว่า งานวิทยากรไม่ยากเกินความสามารถของทุกคนค่ะ แล้วก็เป็นงานที่เรียกว่าต้องใช้ใจ ใจถึงพึ่งได้ พึ่งได้ก็คือพึ่งตนเองก่อนเลยค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องขยันฝึกฝนทุ่มเท ใช้ความอดทน ฝึกฝึกฝึกแล้วก็ฝึก ฝึกพูดบ่อยๆ ช่วงแรกๆค่ะ อาจจะมีการถูกปฏิเสธบ้าง เราต้องไม่ย่อท้อต่อการถูกปฏิเสธ หรือไม่เป็นที่ยอมรับในช่วงแรกนะคะ เรียกว่ามือใหม่อย่าเพิ่งถอดใจค่ะ ฝึกบ่อยๆ พูดบ่อยๆ เดี๋ยวเราจะเชี่ยวชาญและครองใจคนได้ค่ะ กว่าจะได้ขึ้นเวทีบ่อยๆ แบบนี้ต้องพิสูจน์ตัวเองพอสมควรเลยค่ะ ต้องขยันทำการบ้าน ทำการบ้านก่อนขึ้นบรรยาย บรรยายเสร็จก็ต้องกลับไปทบทวนทำการบ้าน หาข้อบกพร่องของตัวเองค่ะ หลังจากนั้นก็หาข้อมูลใหม่ๆ เติมลงไปในความรู้ความเชี่ยวชาญในหัวข้อที่เราบรรยายอยู่ ค้นหาเทคนิคลีลาวิธีการเล่าเรื่อง ให้เรียกว่าเป็นแบบฉบับของตัวเอง ไม่ต้องตามใครนะคะ เป็นตัวเองแล้วทุกคนจะจดจำในความเป็นเราค่ะ ส่วนลีลาการบรรยายอย่างเดียวก็ไม่พอค่ะ เราต้องมีความคมชัดในเนื้อหาด้วย เนื้อหาเราต้องเป็นประโยชน์มากที่สุด จับต้องได้ คนฟังเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง และเปิดใจคนฟังให้ได้ค่ะ สิ่งที่เราพูดเป็นประโยชน์แล้ว เปิดใจแล้ว เขาจะนำไปใช้พัฒนาตนเองได้ในที่สุดค่ะ เดี๋ยว EP หน้านะคะ มาติดตามกันต่อว่ากว่าจะได้เป็นวิทยากรจนถึงทุกวันนี้ ต้องผ่านอะไรมาบ้างค่ะ ทั้งดราม่า ทั้งความสนุกสนาน และความประทับใจมากมายทีเดียวเลยค่ะ